เรื่องราวที่สร้างแรงสะเทือนวงการฟุตซอลโลกเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อชื่อของ อุสมาน มูซา ดาวยิงสายเลือดไทยแท้จากทีมชาติไทย กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจระดับนานาชาติ หลังโชว์ฟอร์มสุดโหดในเกมฟุตซอลนัดอุ่นเครื่องที่สเปน ด้วยการนำทีมจากเอเชียบุกถล่มยอดทีมฟุตซอลยุโรปแบบยับเยิน จนแฟนบอลทั่วโลกถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กไทยคนนี้ไม่ธรรมดา ความฮือฮาไม่ได้เกิดแค่ในสนามเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงโลกออนไลน์ทั่วโลก โดยเฉพาะแฟนบอลยุโรปที่ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่าทีมชั้นนำของพวกเขาจะถูกนักเตะจากเอเชียจัดการแบบหมดรูปขนาดนี้ อุสมาน มูซาถือเป็นหนึ่งในนักฟุตซอลที่เติบโตจากระบบเยาวชนของไทยอย่างแท้จริง เด็กหนุ่มที่เริ่มต้นจากความฝันเล็กๆในจังหวัดยะลาผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักจนกลายเป็นดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทยตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ปี จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาคือการย้ายไปค้าแข้งในสเปนกับสโมสรคอร์โดบา ทีมระดับชั้นในลีกสูงสุดของสเปน ซึ่งเป็นลีกที่ได้ชื่อว่า โหดที่สุดในโลกของวงการฟุตซอลนับตั้งแต่วันแรกที่เขาเหยียบแผ่นดินยุโรป เส้นทางของอุสมานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยคำสบประมาทและแรงกดดันจากทุกทิศทาง แฟนบอลสเปนบางส่วนเคยพูดไว้ว่า นักเตะจากเอเชียไม่สามารถเล่นในระดับนี้ได้ แต่สิ่งที่อุสมานทำได้ในตอนนี้ กลับเป็นการตบหน้าความเชื่อเก่าๆเหล่านั้นอย่างจังเพราะในเกมล่าสุดเขาคือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างให้กับเกมอย่างแท้จริง ไม่เพียงแค่ยิงประตูได้เท่านั้น แต่ยังคุมจังหวะเกมสร้างโอกาสและใช้เทคนิคเฉพาะตัวที่ทั้งเร็วและแม่นยำ จนแนวรับของทีมยุโรปแทบตามไม่ทัน เกมนัดนั้นเริ่มต้นอย่างสูสีแต่เพียงไม่นานความเร็วและพลังของอุสมานก็เริ่มสร้างปัญหาให้กับฝ่ายตรงข้าม เขาใช้ความเข้าใจเกมและการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดหลอกแนวรับ ก่อนซัดประตูแรกอย่างเฉียบขาดเสียงเฮของแฟนบอลไทยที่ตามเชียร์ทางออนไลน์ดังลั่นทั่วโลก ในขณะที่แฟนบอลยุโรปกลับตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น หลายคนถึงกับพิมพ์คอมเมนต์ว่า นี่มันตัวอันตรายชัดๆ หรือเด็กจากเอเชียคนนี้เล่นเหมือนมืออาชีพระดับโลก แต่เกมยังไม่จบเท่านั้นเพราะอุสมานยังคงเดินหน้าสร้างความกดดันอย่างต่อเนื่อง เขาโชว์ทักษะการพลิกบอลหลอกคู่แข่งอย่างเหนือชั้น ก่อนยิงลูกที่สองแบบไม่ต้องจับ ทำเอาผู้บรรยายชาวสเปนถึงกับอุทานว่า Incredible ไม่น่าเชื่อเลย ภาพของอุสมานที่ยกมือขึ้นชูนิ้วให้แฟนบอลหลังยิงประตูได้ กลายเป็นภาพไวรัลทันทีในโซเชียลมีเดีย และแน่นอนว่าสื่อใหญ่ในยุโรปหลายสำนักเริ่มหันมาจับตามองดาวยิงจากไทยรายนี้อย่างจริงจัง หลังเกมจบลงด้วยชัยชนะขาดลอยของทีมที่อุสมานสังกัดอยู่ แฟนบอลทั่วโลกเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ในทวิตเตอร์มีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอซามานมูซาติดเทรนด์ในหลายประเทศมีทั้งชื่นชมยกย่องและบางส่วนถึงกับแสดงความกังวลว่าถ้าไทยยังมีนักเตะระดับนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคต วงการฟุตซอลโลกอาจต้องเปลี่ยนลำดับอำนาจกันใหม่ทั้งหมด นี่คือการประกาศศักดาของฟุตซอลเอเชียที่แท้จริง คอมเมนต์หนึ่งจากแฟนบอลบราซิลเขียนไว้ เด็กไทยคนนี้ทำให้ทีมยุโรปดูเหมือนมือสมัครเล่น แฟนบอลโปรตุเกสอีกคนแสดงความเห็น ผมดูฟุตซอลมานานหลายปีแต่ไม่เคยเห็นใครที่มีสปีดและสมองพร้อมกันแบบนี้มาก่อน คำกล่าวของอดีตนักพากย์สเปนผู้มีชื่อเสียง เมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปสื่อสเปนหลายเจ้าก็เริ่มรายงานถึงฟอร์มของอุสมาน บางสำนักถึงขั้นเรียกเขาว่าเพชรเม็ดงามจากเอเชีย และยกให้เป็นเมสซี่แห่งวงการฟุตซอลไทย ส่วนสื่อในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ต่างก็นำเรื่องราวของเขาไปเผยแพร่ในเชิงแรงบันดาลใจ ว่าเยาวชนเอเชียก็สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้ หากมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากเกมนั้น มีข่าวลือว่าหลายสโมสรระดับท็อปในยุโรปเริ่มให้ความสนใจในตัวอุสมาน ไม่ว่าจะเป็นทีมจากอิตาลีโปรตุเกสหรือแม้กระทั่งทีมจากรัสเซียที่เคยคว้าแชมป์โลกฟุตซอล ต่างก็ส่งแมวมองมาดูฟอร์มด้วยตาตัวเอง ความสามารถของเขาไม่ได้โดดเด่นแค่ในเรื่องขององค์การยิงประตูเท่านั้น แต่ยังมีจิตใจนักสู้ความมั่นใจและความเป็นผู้นำในสนามซึ่งเป็นสิ่งที่โค้ชยุโรปหลายคนชื่นชม หากมองย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิตของอุสมาน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ เด็กชายจากภาคใต้ของไทยต้องฝ่าฟันความยากลำบากทั้งเรื่องสภาพแวดล้อม ครอบครัวและระบบการฝึกที่จำกัดในช่วงแรกๆแต่ด้วยใจรักในฟุตบอลและแรงผลักดันจากความฝัน เขาใช้ทุกโอกาสที่มีในการฝึกฝนอย่างหนักจนกลายเป็นหนึ่งในนักฟุตซอลที่โดดเด่นที่สุดของเอเชียในยุคปัจจุบัน คอมเมนต์จากแฟนบอลทั่วโลกหลังเกมนั้น เรียกได้ว่าเป็นภาพสะท้อนถึงการยอมรับในความสามารถของอุสมานอย่างแท้จริง หลายคนในยุโรปถึงกับยอมรับว่าเราอาจประเมินนักเตะเอเชียต่ำเกินไป ขณะที่แฟนบอลจากอเมริกาใต้ก็พูดในเชิงชื่นชมว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้ฟุตซอลยังน่าดู เพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือความคาดหมาย แม้แต่สื่อจากบราซิลยังยอมรับว่า อุสมานมีสไตล์ที่ผสมผสานระหว่างความเร็วแบบเอเชียกับความเฉียบคมแบบละติน ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในยุคปัจจุบัน หลังเกมนั้นทีมยุโรปที่พ่ายแพ้ยังได้ออกมาแถลงยอมรับว่า เราไม่สามารถหยุดเขาได้เลยเขาเร็วเกินไปฉลาดเกินไปแอร์ละเล่นอย่างมีวินัยมากคำยอมรับจากทีมระดับโลกแบบนี้ทำให้ชื่อของอุสมานยิ่งพุ่งทะยานไปไกลลบว่าที่ใครคาดคิด เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในวงการฟุตซอลไทย และแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากพิสูจน์ว่าความสามารถไม่จำเป็นต้องมีแค่ในยุโรปหรืออเมริกาใต้เท่านั้น แม้ในประเทศไทยเองข่าวความสำเร็จของอุสมานก็ถูกแชร์ต่อกันเป็นวงกว้าง มีแฟนบอลจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์แสดงความภาคภูมิใจ บางคนถึงกับเขียนว่า นี่คือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ขณะที่บางคนก็บอกว่า อุสมานคือแรงบันดาลใจให้ลูกหลานใน3จังหวัดชายแดนใต้ได้เห็นว่า ความฝันสามารถเป็นจริงได้ อุสมานเองในภายหลังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นฮีโร่ระดับโลก เขาแค่ทำในสิ่งที่รักและตั้งใจฝึกซ้อมทุกวัน เขากล่าวอย่างถ่อมตัวว่า ผมไม่ได้คิดจะพิสูจน์ใครแค่ต้องการเล่นให้ดีที่สุดเพื่อทีมชาติไทยและเพื่อคนที่เชื่อในตัวผม คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังและเป็นคำที่สะท้อนตัวตนของเขาได้อย่างชัดเจนที่สุด นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงว่าสหพันธ์ฟุตซอลเอเชีย AFC เตรียมเสนอชื่ออุสมานเข้าชิงรางวัลนักฟุตซอลแห่งปีอีกด้วย ซึ่งถ้าเขาได้จริงจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่นักเตะไทยสามารถคว้ารางวัลระดับนี้จากผลงานในยุโรปได้ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่เป็นของอุสมานคนเดียว แต่ยังเป็นของคนไทยทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขา ตั้งแต่โค้ชครอบครัวจนถึงแฟนบอลที่ไม่เคยหยุดเชียร์ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ต่างชาติ พวกเขาเชื่อว่าอุสมานกำลังกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมของวงการฟุตซอลโลก เพราะเขาไม่เพียงแต่ทำให้ยุโรปต้องหันมามองเอเชียใหม่ แต่ยังแสดงให้เห็นว่ามาตรฐานการฝึกในเอเชียสามารถเทียบเท่าระดับโลกได้ หากมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายคนมองว่าเขาอาจเป็นต้นแบบให้กับนักเตะรุ่นใหม่ของญี่ปุ่น เกาหลีใต้หรือแม้แต่เวียดนามที่อยากออกไปพิสูจน์ตัวเองในลีกยุโรปเหมือนที่เขาทำ ในโลกออนไลน์ตอนนี้ชื่อของโอซามาน มูซาถูกพูดถึงในหลายภาษาทั้งสเปน อังกฤษ ญี่ปุ่น และอาหรับคลิปการยิงประตูของเขามียอดวิวทะลุล้านภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ขณะที่ช่องข่าวกีฬาระดับโลกอย่าง ESPN และมากายังได้นำภาพของเขามาเผยแพร่พร้อมคำพาดหัวว่า นักเตะจากประเทศไทยที่ทำให้ยุโรปต้องสั่นสะเทือน สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือเรื่องของความศรัทธาและความพยายามที่ไม่มีวันยอมแพ้ของคนไทยคนหนึ่ง ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจระดับโลก อุสมาน มูซาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าขนาดของประเทศหรือชื่อเสียงในอดีตไม่ได้เป็นตัวกำหนดอนาคตได้เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจและความเชื่อในตัวเอง ตอนจบของเรื่องนี้จึงไม่ได้อยู่ที่จำนวนประตูที่เขายิงได้ แต่อยู่ที่การที่เขาสามารถทำให้ทั้งโลก หันมามองไทย อีกครั้งด้วยความเคารพและชื่นชม นี่คือเรื่องราวที่ทั้งน่าภาคภูมิใจและทรงพลังที่สุดของปี และไม่ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ชื่อของอุสมาน มูซาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตซอลว่าเป็นชายผู้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเอเชียตลอดกาล